สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับเป็นกลุ่ม ketokung TV วันนี้ก็ ไม่ได้พูดเรื่องอะไรสักอย่างก็มีแต่การพูดเรื่องในโรงเรียนแหละเพราะคงจะมีคนส่วนใหญ่ที่อยากรู้เรื่องในโรงเรียนของผมนะ ก็น่าจะมีอะไรเพราะหลายช่องเขาก็ทำนะไม่รู้จะ อยากรู้กันทำไมนะเพราะผมยังเรียนยังไม่จบเลย ฮะอยากรู้กันทำไมเนี่ยฮะ ฮะมันต้องมีคนส่วนใหญ่อะที่อยากรู้ อ่ะถ้าใครอยากรู้ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะ มันต้องมีอ่ะ มันจะไม่มีได้ไงเออนั่นแหละ ก็วันนี้ก็ไม่ได้มาทำอะไรหรอกแค่มาบอกว่าในโรงเรียนของผมนะ <laughs> มันมีเพื่อนประเภทแบบไหนมั่งนะก็ประเภทเพื่อนในโรงเรียนของผมนะ ก็ส่วนใหญ่จะไม่ใช่การประชดหรือว่าอะไรนะก็จะบอกว่าที่โรงเรียนผมมันมีเพื่อนแบบไหนบ้าง เพื่อเพื่อแบบเพื่อนๆอาจจะมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอาจจะแบบเจอเพื่อนประเภทนี้ผมจะบอกวิธีการรับมือนะ บางคนนะนะบางคนเข้าใจไหม โอเคนะครับเราไปอันดับ โอเคครับประเภทที่หนึ่งคือประเภทเพื่อนปกตินะครับ ก็ประเภทนี้ก็จะไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรเกี่ยวกับชีวิตของคุณเลยนะครับก็ ข้ามไปอันดับต่อไปกันเลยนะครับ แต่ถ้าเราเอาเด็กปกตินะครับมาเพิ่มเลเวลเราก็จะได้เด็กดีนะครับก็ ซึ่งเขาก็ไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรกับชีวิตคุณหรอกนะเขาก็แค่แบบ เขาแบบจะแบบจะไม่คนอิจฉาเพราะเขาฉลาดแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครอิจฉาเขาหรอกเพราะเขานิสัยดีเกินไปนะครับก็
อีเหี้ยมันบ่กลับบ้านอีบ่อีไข่นกก็ได้ บ่โทรมามิดซีรี
ไม่รู้นะเขาแบบบางอันต้องใส่แว่น แต่ถ้าเราเอาเด็กดีมาลดเลเวลลงแล้วก็จะได้พวกเอ่อ ประเภทนี้ผมไม่ค่อยอยากจะพูดแล้วผมมี แล้วพวกนี้ก็น่าจะเป็นประเภทที่ไม่มีใครชอบหรอกนะก็น่าจะเป็นพวกเด็กเกเรอะไรอย่างเงี้ยนะก็วิธีรับมือก็มีหลายวิธีเลยนะครับก็ ซึ่งวิธีรับมือก็น่าจะเป็นวิธีที่น่าจะใช้กันได้นะ สำหรับบางคนนะอย่างเช่น แบบ เออมันวิธีจัดการพวกเด็กเกเรมันก็ยากอะนะเข้าใจไหม อ่ะถ้าจะให้ basic basic เลยก็มีฟ้องครูอะไรอย่างนี้นะครับก็ถ้าจะเป็น basic เลยนะ ซึ่งขอบอกเลยน่าจะยาวนะจะยาวครับผมพูดถึงพวกนี้ ซึ่งถ้าผู้ชมสงสัยไหมทำไมผมต้องพูดถึงเด็กพวกนี้เป็นดักสุดท้ายนะเพราะผมเจอเจอบ่อยมาก นะ ซึ่งส่วนใหญ่ที่ผมเจอก็ไม่ใช่แบบทำร้ายร่างกายนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบแบบยืมตังอะไรเงี้ยยืมตังแล้วไม่ไม่คืนอ่ะเพียบเลยพวกยืมตังแล้วไม่คืน เพียบเลย บางคนแม่งยืมสะสมเป็นร้อยยังมีเลย คือผมมีเรื่องมาเล่านะครับท่านผู้ชมเช่นแบบตอนนั้นผม ให้เพื่อนยืมตังค์ใช่ไหมเพื่อนมันขอยืมใช่ไหมแล้วผมบอกว่าต้องคืนด้วยพรุ่งนี้นะพอมันคืนปุ๊บให้ ห้าบาท